1นาทีกับตราสารหนี้ by เอเซีย พลัสครับ ครั้งที่แล้วนะครับเราพูดถึง yield curve ในรูปแบบปกติหรือ normal yield curve และแบบ inverted yield curve กันไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาทำความรู้จักกับ yield curve อีก 3 รูปแบบนะครับ เริ่มกันที่รูปแบบแรกนะครับ
Okay.
steep yield curve คือช่วงผลตอบแทนที่มีความชันขึ้น ลักษณะคล้ายกับ normal yield curve แต่มีความชันที่เพิ่มมากขึ้น เกิดจากเส้นอัตราผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่มีอายุยาวเนี่ยปรับตัวสูงเพิ่มขึ้นเร็วกว่าอัตราผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่มีอายุสั้น มักเกิดขึ้นเมื่อเศรษฐกิจเติบโตในทิศทางบวก หรืออัตราเงินเฟ้อมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับ แบบต่อมานะครับคือ flat yield curve คือช่วงอัตราผลตอบแทนที่เท่ากันทุกช่วงอายุของตราสารหนี้ทำให้ลักษณะกราฟเป็นเส้นตรง พบบ่อยเมื่อภาวะเศรษฐกิจเริ่มมีการฟื้นตัวจากภาวะเศรษฐกิจถดถอยขึ้นมานะครับ และแบบสุดท้ายครับ Hump Yield Curve คือช่วงอัตราผลตอบแทนแบบหลังเขา ลักษณะเป็นเส้นโค้งรูประฆังคว่ำเส้นลาดชันขึ้นจากซ้ายไปขวาและวกต่ำลง แสดงถึงอัตราดอกเบี้ยของตราสารหนี้ในระยะกลางที่สูงกว่าอัตราดอกเบี้ยของตราสารหนี้ในระยะยาวและระยะสั้น ซึ่งค่อนข้างเกิดขึ้นได้น้อยมากๆครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหุ้นกู้ตลาดรองปรึกษาทีม Wealth Management โทร 026801234 ครับ